สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ผมโปรไก่ณัฐนนท์ในช่วงของ Golf Fitness and Health คราวนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการแก้ไขวงสวิงทำยังไงให้ตีได้แน่นอน มีคำถามมากมายผู้ชมทางบ้านนะครับว่าโปรลองแนะนำนิดนึงว่าเวลาโปรหรือนักกอล์ฟฝีมือดีๆเนี่ยเขาตีแล้วจบวงสวิงกัน เขามีท่าจบกี่แบบ แล้วถ้าจบแบบไหนมันดีที่สุดอย่างนี้ผมตั้งแต่ผมได้คำถามมานะครับจากท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็ลองศึกษาค้นคว้าแล้วรวมถึงได้ความรู้ที่มีอยู่นะครับลองดูว่าจริงๆแล้วท่าจบของนักกอล์ฟเนี่ยสิ่งที่เราสำคัญมากในวงสวิงคือการรักษาแนวกระดูกสันหลังเราคือสร้างแรงเหวี่ยงในระนาบที่ถูกต้องเดี๋ยวผมลองสวิงให้ดูนะครับถ้าเราจะโฟกัสกันเรื่องแรงเหวี่ยงการสวิงที่ถูกต้องนั้นเนี่ย ถ้าเราดูกันแค่ช่วงเอวขึ้นไปจนถึงลำตัวหัวไหล่แขนข้อมือและไม้นะครับจริงๆแล้วก็เพียงพอแล้ว นะครับถ้าเราสวิงนะครับเดี๋ยวผมลองสวิงให้ดูก่อนขึ้น backswing ลง ถ้าเราถ่ายแค่นี้นะครับก็จะเห็นว่าถ้าดูแค่ครึ่งตัวท่านผู้ชมบ้านดูนะครับกระดูกสันหลังผมก็ยังเอียงอยู่ในแนวเดียวกันกับตอนที่จดไม้ set up ดูอีกทีนะครับขึ้น backswing รักษาแนวอยู่ downswing รักษาแนวอยู่นะครับทีนี้เรามาดูว่าแล้วถ้าจบ สิ่งที่สำคัญคือการจบที่ถูกต้องจบอย่างมีประสิทธิภาพก็คือต้องจบแบบมีสมดุล ก็คือขาซ้ายของเรานี่เองนะครับ ขาซ้ายเวลาเราจบมีโปรหลายคนนะครับจบแตกต่างกันเดี๋ยวผมลองดูวิธีแรกก่อนวิธีนี้เป็นการจบแบบดีดสะโพกซ้ายขึ้นแล้วสะโพกซ้ายบิดแล้วก็ยืดตรงด้วยนะครับถ้าจบจะเป็นแบบนี้ครับ รักษาอยู่นะครับแต่การสะโพกเยอะจะสังเกตว่าไหล่ผมจะเทิร์นได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ดูอีกทีนะครับ ขาเหยียดตรงครับปล่อยฟรีมีความยืดหยุ่นท่านี้เหมาะสำหรับคนที่มีความยืดหยุ่นของสะโพกหัวเข่าและข้อเท้าค่อนข้างเยอะจะมีการแรงดีดเสร็จในเมื่อสะโพกข้อต่อต่างๆตั้งแต่ข้อเท้าหัวเข่าและสะโพกมีการหมุนยืดดีเนี่ยลำตัวจะทำให้หมุนได้มากขึ้น follow through ก็จะยาวขึ้นถ้านักกอล์ฟก็ตีอย่างมีทรงพลังมากขึ้น แต่วงสวิงหนึ่งเป็นวงที่แน่นอนคือถ้าเราไม่มีการยืดตัวเนี่ยก็อาจจะมีข้อผิดพลาดในการที่ยืดตัวเร็วเกินไปนะครับมีการ top ลูกหรืออะไรเกิดขึ้นบ้างในระหว่างวงสวิง เพราะฉะนั้น โปรอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นการยืนแล้วก็ยังงอขาอยู่ไม่ว่าจะเป็นคาเมโร วีเอกัสหรือดัสตินจอห์นสันได้ชื่อว่าเป็นโปรที่ตีไกลที่สุดในทัวร์ตอนนี้นะครับดูนะครับเราตีเสร็จ จะมีการงอเข่าซ้ายอยู่นะครับเมื่อเกิดการงอน้ำหนักมาอยู่เท้าซ้ายเกิดการเกร็งลำตัวก็จะเกร็งไปด้วยงั้นนักกอล์ฟกลุ่มนี้จะหมุนตัวหัวไหล่ชี้เป้าไม่ค่อยได้นะครับก็จะหมุนได้ ลักษณะแค่นี้ นะครับคนที่ทำลักษณะนี้ได้ก็ต้องเป็นนักกอล์ฟที่มีความยืดหยุ่นของลำตัว ช่วงทรงอกค่อนข้างเยอะเพราะเขาสามารถ follow through แนวไม้ ให้ต่อไปได้ในขณะที่ช่วงล่างมีการ เกร็งอยู่กระชับมันอยู่นะครับแต่ถามว่าถ้านักกอล์ฟเป็นคนที่ขาดความยืดหยุ่นผมแนะนำว่าปล่อยฟรีครับ หัวเข่าหมุนเสร็จ ปล่อยให้มันยืดออกไปตามสบายนะครับลำตัวจะหมุนได้มากขึ้น แต่ถ้านักกอล์ฟต้องการความแน่นอนอาจจะจบแบบเกร็งขา นะครับ อย่างนี้ ก็จะช่วยท่านนักกอล์ฟเนี่ยสามารถตีได้คงเส้นคงวามากขึ้นแต่สำคัญนะครับท่านี้จะเกิดการเกร็งตลอดเพราะฉะนั้นท่านนักกอล์ฟก็ต้องไปเอ็กซ์ไซส์ขาซ้ายให้มากกว่าปกตินะครับแต่วิธีที่2เนี่ยถ้าดูไปแล้วถ้าเรื่องหลักของชีวกลศาสตร์เนี่ย แบบที่2จะไม่มีการดีดที่ข้อเท้าหัวเข่า งั้นโอกาสบาดเจ็บที่ข้อเท้าหัวเข่าหรือสะโพกซ้ายเนี่ยจะน้อยกว่าแต่ถ้านักกอล์ฟเหล่านั้นก็จะต้องฝึกความแข็งแรงของขาซ้ายให้มากกว่าปกติแค่นี้ครับท่านนักกอล์ฟลองศึกษาลองไปปฏิบัติดูนะครับแล้วจะรู้ว่าวิธีไหนเหมาะกับท่านลองปฏิบัติก่อนแล้วกันครับและมีข้อสงสัยประการใดก็สอบถามมาทางรายการได้แล้วผมจะได้อธิบายรายละเอียดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับผมโบไก่ครั้งในสัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่กับวิธีการ warm up อย่างถูกต้องนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราพูดคุยวิธีการ warm up สำหรับนักกอล์ฟที่มีเวลาน้อยสัก10 นาทีก่อน tee off นะครับถ้ามาทบทวนกันสั้นๆนิดนึงนะครับก็คือเรามีวิธีการ warm up อบอุ่นร่างกายก่อนโดยการใช้สวิงนะครับการใช้คลับ2คลับในการสวิงกอล์ฟนะครับสัก 2-3 นาทีหลังจากนั้นเราก็จะยืดเหยียดกล้ามเนื้อในส่วนของกล้ามเนื้อส่วนแผงอกและแผงหลังนะครับก็จะมีท่าที่ยืดเหยียดกล้ามเนื้อหน้าอกก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะมีท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อส่วนหลัง แล้วตามด้วยกล้ามเนื้อสีข้าง เท่านั้นเองนะครับก็จะใช้เวลามาสัก10 นาทีสำหรับท่านนักกอล์ฟที่ไม่มีเวลาแต่ถ้าสัปดาห์นี้สำหรับนักกอล์ฟที่มีเวลามากกว่านั้นสัก 20-30 นาทีเนี่ยเราก็คงมาบริหารกล้ามเนื้อนะครับในส่วนของกล้ามเนื้อเล็กมากขึ้นผมเรียกว่าเป็นฟันเฟืองที่สำคัญในกลไกในการสวิงกอล์ฟก็ว่าได้นะครับงั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าเราจะมีวิธีการ warm up กล้ามเนื้อเล็กอะไรบ้างตอนนี้กล้ามเนื้อเล็กของเราเนี่ยวันนี้ผมจะเริ่มไล่ก่อนเลยผมจะไล่ตั้งแต่ข้างบนลงข้างล่างอันดับแรกครับให้ท่านนักกอล์ฟเตรียมตัวนะครับทำตามกันลองทำตามกันดูผมเริ่มที่คอก่อนคอเนี่ยเราก็คงจะบริหารนะครับเอามือยืนตัวตรงนะครับมือจับศีรษะข้างๆก่อนที่เราจะกดลงเนี่ยเราให้เอียงมาทางขวาก่อนให้สุดเท่าที่ท่านนักกอล์ฟทำได้จะรู้สึกตึงก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้มือขวาเนี่ยช่วยกดอีกนิดนึงนะครับเพิ่มความตึง ไม่ต้องทำเยอะนะครับเราแค่มีความตึงเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง เราค้างไว้ประมาณสัก20วินาทีนะครับ แล้วปล่อย แล้วก็สลับข้างนะครับทำไม เอียงไปทางซ้ายหน้าตรงนะครับไม่ก้มนะครับหน้าตรง พอเริ่มตึงปุ๊บเราก็ใช้มือซ้าย ดึงเพิ่มอีกนิดนึงครับให้เกิดความตึงเพิ่มขึ้น ค้างไว้20วินาที นะครับ โอเคพอแล้ว อีกข้างหนึ่งการบริหารคอที่สำคัญเพราะว่าเรากอล์ฟเราต้องมีการ turn ตัวแล้วหน้าเราต้องมองใช่ไหมครับ follow through ไปเพื่อรักษาระดับศีรษะให้คงที่เพราะฉะนั้นเนี่ยการหันการบริหารคอเนี่ยการหันซ้ายหันขวานี่จำเป็นมากเริ่มใหม่ครับยืนหน้าตรงนะครับหันไปทางขวาก่อน พอเริ่มตึงรู้สึกตึงนะครับ ก็ใช้มือจะใช้มือขวาก็ได้ใช้มือซ้ายอันนี้ผมใช้มือซ้ายหันไปทางขวาใช้มือซ้ายช่วยดันนะครับตรงข้างแก้ม แล้วให้เกิดความตึงช่วงนี้มากขึ้นนะครับ20วินาที กลับเหมือนเดิมเริ่มต้นนะครับ หันไปทางซ้ายให้รู้สึกตึงก่อนหลังจากนั้นเราก็จะช่วยมือเนี่ยช่วยดันเพื่อให้เกิดความตึงเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง นะครับแค่นี้เองเราก็จะได้บริหารกล้ามเนื้อคอจบหลังจากนั้นเรามาที่หัวไหล่นะครับยืนตรงนะครับหน้าอกตรงเอามือขึ้นมาข้างหน้าพยายามมาเบียดหน้าอกหลังจากนั้นเราก็จะมือใช้มือขวานะครับยังไงก็ได้นะครับดูนะ ชิดให้แขนตรงนะครับพอเริ่มดัดเข้ามาเนี่ยดัดมือเข้ามาชิดหน้าอกก็จะมีความตึงที่หัวไหล่นะครับ ให้นักกอล์ฟค้างไว้20วินาที หลังจากนั้นสลับข้างหนึ่งเหมือนเดิมนะครับขึ้นมาหมุนพอเริ่มตึงเสร็จเราก็เพิ่มความตึงอีกนิดนึง ค้างไว้20วินาทีครับพอแล้วนะครับหลังจากนั้นก็เป็นแขน ด้านหลังแล้วก็ ชูขึ้นฟ้านะครับลงมาแตะด้านหลัง ต้นแขนด้านหลังพอเราตึงปุ๊บเราก็กดเข้ามาอีกนิดนึงครับให้ตึงเพิ่มขึ้น นะครับค้างไว้20วิ เอาละทีนี้เราก็มาที่ ข้อมือนะครับ จะดัดเข้ามาหาตัว นะครับ ค้างไว้เหมือนกันนะครับซ้ายกับขวาทำสลับกัน โอเคนะครับแค่นี้ครับก็เป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กๆช่วงบนที่ใช้ในการสวิง Golf นักกอล์ฟลองทำสัก 2-3 รอบนะครับก็จะทำให้นักกอล์ฟมีความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อมัดเล็ก รวมทั้งถ้าเรามีเวลาเราทำการยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ด้วยแค่นี้ท่านนักกอล์ฟก็สามารถตีกอล์ฟได้อย่างมีความสุขและอย่างมีประสิทธิภาพแล้วเราพบกันใหม่คราวหน้าครับว่าเราจะมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมต่อสวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับผมในช่วงถามตอบในช่วง Golf Fitness นะครับวันนี้มีคำถามที่ท่านผู้ชมทางบ้านมาถามมาว่านะครับว่าตอนนี้เนี่ยอายุ 60 แล้ว โปรไก่จะแนะนำวิธีการออกกำลังกายยังไงดีที่จะทำให้เล่น Golf ดีขึ้น หนักใจนะเป็นคำถามที่กว้างมากเลยเพราะว่าอายุ 60 แล้วเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นเลยว่าเอ๊ะแล้วร่างกายมีความแข็งแรงแบบไหนนะครับ มีความยืดหยุ่นเพียงพอไหม หรือว่าเล่น Golf วงสวิงเป็นยังไงนะครับแต่เอาคร่าวๆอย่างนี้ครับอายุ 60 แล้วปกติแล้วเนี่ย คนเราทั่วไปนะครับอายุ 30 ปุ๊บ กล้ามเนื้อเนี่ยเราจะค่อยๆสลายไปถ้าเราไม่มีการออกกำลังกายเลยเนี่ย กล้ามเนื้อเราก็จะหายไปเรื่อยๆแล้วสิ่งที่มาแทนก็คือไขมันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอายุ 60 แล้วเนี่ยผมเข้าใจเลยว่า 1 ความยืดหยุ่นของท่านนัก Golf เนี่ยไม่มีละ เริ่มหายไปเยอะความแข็งแรงก็ยิ่งไม่มีอีกนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการดูแลสุขภาพง่ายๆนะครับเอาเป็นเบสิกทั่วไปก่อนนะครับให้ออกกำลังกายโดยการเดินหรือจ็อกกิ้งก็ได้นะครับตอนเช้าเอาแค่วันละประมาณสัก 20 นาทีถึง 30 นาทีนะครับอาทิตย์ละ 3 ครั้ง อันนั้นเริ่มต้นก่อนนะครับจะทำให้ท่านนัก Golf เนี่ยมีระบบ ไหลเวียนโลหิตนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อต่างๆเริ่มมี การกระตุ้นขึ้นมานะครับก็จะทำให้สุขภาพเริ่มแข็งแรงหลังจากนั้นเนี่ยก็เพิ่มความยืดหยุ่นของร่างกายไม่ว่าจะยืดเหยียดกล้ามเนื้อจะเล่นโยคะ นะครับก็ดีแต่ว่าต้องนิดนึงนะครับในการเล่นโยคะเนี่ยต้องดูด้วยว่า โยคะในปัจจุบันเนี่ยนอกจากการสร้างความยืดหยุ่นแล้วเนี่ย จะมีการสร้างความแข็งแรงด้วยเพราะฉะนั้นถ้าบางท่าในโยคะเนี่ยเวลาทำไปเนี่ยกล้ามเนื้อเราอาจจะได้รับการบาดเจ็บหรือตึงได้เพราะฉะนั้นต้องดูนิดนึงเป็นโยคะควรจะเป็นโยคะที่ เบานิดนึงนะครับสร้างความยืดหยุ่นมากกว่าความแข็งแรงงั้นโปรแกรมโยคะนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนอายุ 50 หรือ 60 นะครับลองทำอย่างนี้ดูก่อนครับ 1 ได้เดินเร็วได้เดินออกกำลังกายตอนเช้าหรือจ็อกกิ้งก็ได้ถ้ามีปัญหาเรื่องหัวเข่านะครับเอา3ครั้งต่อสัปดาห์ครั้งละประมาณ20-30 นาทีแล้วก็มีเวลาในการยืดเหยียดร่างกายนะครับไม่ว่ากล้ามเนื้อตรงไหนที่รู้สึกตึงเราก็ยืดเหยียดกล้ามเนื้อทำได้ทุกวันนะครับ ไม่จำเป็นต้องหยุดแค่นี้เองครับแล้วสุขภาพร่างกายของท่านนัก Golf ที่ senior แล้วก็จะดีขึ้นนะครับแล้วท่านผู้ชมทางบ้านนะครับถ้าเกิดว่ามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องวงสวิงเรื่องฟิตเนสเรื่องโภชนาการที่เกี่ยวกับ Golf นะครับส่งคำถามมาทางรายการว่าจะเป็นทาง Facebook หรือทางอีเมล นะครับแล้วผมโปรไก่ณัฐนนท์จะตอบคำถามให้ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
โอ้โหแป๊บๆหมดเวลาอีกแล้วนะคะ
หมดเวลาอีกแล้วใช่ไหม จริงๆเนี่ยอยากทำรายการ วันหนึ่ง25 ชั่วโมงเลยนะ
มีแค่ 24 ค่ะโปรซี
ทีมงานทั้งหมดเนี่ยเวลาทำรายการนี้รู้สึกสนุกไปกับท่านผู้ชมด้วยสนุกที่จะนำเสนอเรื่องดีๆให้นัก Golf ครับ
ค่ะก็สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ชื่นชอบรายการของเรานะคะก็สามารถรับชมพวกเราได้ทุกวันจันทร์เวลา 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มทางช่อง
ถูกต้อง
TSport นะคะ True Vision 112 นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีช่องทางอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นทางเคเบิล
ใช่
หรือว่าทาง
อินเทอร์เน็ตก็ได้ www.tvkila.com/live ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะสำหรับคำแนะนำติชมนะคะก็สามารถส่งมาได้เลยทางด้านล่างตึ๊ด
ใช่ต้องขอขอบพระคุณไว้ล่วงหน้าสำหรับคำติชมนะครับหลายๆท่านก็ติด้วยหลายๆท่านก็ชมผมถือว่าเป็นกำลังใจกับทีมงานครับ
ใช่แล้วค่ะชมเข้ามากันเยอะๆก็ได้ชมพิธีกรหล่อสวยนะหรือมีคำแนะนำอะไรนะอยากจะมาให้พวกเราก็สามารถเขียนมาได้เลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
Golf Society ก็หมดลงแล้วค่ะก่อนจากกันอย่าลืมนะคะ
กีฬาอื่นแค่ขำๆ
เล่นประจำคือตี Golf ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย